แม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวมาชมบรรยากาศยามเช้าๆครับเบิ่งอาหารที่เมืองวังเวียงพี่น้องแนวกินหลายแห้งครับ โอ้ปลาดุกพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลาดุกอันนี้มาแขวนนะอันนี้เนาะ โอ้กระหอกก็มีพี่น้องเอ้ย อันนี้ตัวใดสินะ
48
โอ้อันนี้หนูพุกหน่อยเนาะ หนูพุกพี่น้องเอ้ย หนูพุกหวายกระหอกแล้วก็มีกับหนูได้หลายพี่น้องเอ้ยยามนี้นะยามหนาวนะนี่ อาหารธรรมชาตินี่นะ เมนูผักครับผักรวมสัปปะพิพี่น้อง มันจะเป็นร้านขายไข่ไก่แล้วก็มีปลาพี่น้องเอ้ย ปลาในครับปลาใน ตัวเจียและหลายครับพี่น้องเจียค้างคาวนะพี่น้องหลายแห้งครับ
อันนี้ดิ
อันนี้หวายเนาะไม่บอกเฮ้ยอันนี้ หน่อบุญเนาะโอ้หน่อบุญ
ไปแจ้วไปแก่
เอาไปเจียวไปแกงเนาะ อ๋อโดย อันนี้เขียดว่านี่ ข้างๆเนาะโอ้พี่น้องอันนี้เป็นเนื้อ คางคกครับ อันนี้เป็นยังกินไหมคาสินะไปทอดสิวะปิ้งสิเนาะ อันนี้จะเป็นคางคกพี่น้องเลย อาหารพื้นบ้านที่เมืองวังเวียงครับไม่ไปมากินเมนูนี่ก็มาชิมได้ครับพี่น้องอาหารพื้นบ้านอาหารแปลกนะ อาหารการกินหลายๆครับ เมนูชุดผักครับชุดผัดผักนะแล้วก็มีผักสะแงงเฮ็ดครับแล้วก็มีพวกนี้ครับไข่หินครับพี่น้องร้านนี้นะ ร้านนี้ครับพี่น้องครับเด็ดเลยครับพี่น้อง อันนี้ กระหอกหรือหนูนี่นะ ไอ้ตัวใดฮะ45,000 กีบโอ้พี่น้องเอ้ยไปออลามเนาะ พี่น้องเอ้ย เด็ดเลยครับออลามมานะ นกพี่น้องเอ้ยนกแล้วก็มีพวกปลาครับปลาในครับพี่น้องขายแบบสดๆเลยครับพี่น้องนี่ครับ ตลาดเนี่ยครับบรรยากาศอาหารพื้นบ้านอาหารลาวธรรมชาติหลายแห่งพี่น้องครับนี่แค่ทางเข้าของตลาดครับพี่น้องตลาดนี่มีสุดทางยาวแห่งพี่น้องครับแนวกินแนวแซ่บกันหลายมีทั้งของกินซุกแล้วก็มีทั้งอาหารธรรมชาติพี่น้องเลยคักขนาดบรรยากาศนะคนกับพากันตื่นมาแต่เช้ามาซื้อข้าวซื้อเครื่องซื้อของมากินเช้านะพี่น้อง เขียดตัวบางใหญ่พี่น้องเลยอันนี้เขียดยังไม่คายอยู่นะ
โลนึง120,000
โอ้โลละ120,000พี่น้องเขียดตัวบางใหญ่ครับตัวนี้นะนี่
มันเป็นตัวควักใหญ่มากแล้วเป็น
โอ้อันนี้คือตัวฮวกมันเนาะอันนี้เนาะบรรยากาศเป็นอย่างซี่เนาะ
มันมีค่ามาก็เป็น
เขียดใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่เขียดใหญ่นะนี่
ตัวกบหวย
กบห้วยเนาะ กบห้วยพี่น้องเอ้ยกบห้วยเมืองวังเวียงครับ บรรยากาศอาหารธรรมชาติหลายแห่งพี่น้องเอ้ยนี่ครับ กบห้วยครับพี่น้องครับนี่แหละครับพี่น้องนี่กบห้วยตัวบางใหญ่ครับ
ไปกันเดี๋ยว
อันนี้จะเป็นร้านขายปลากดครับพี่น้องครับปลากดใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ขนาดครับ
แม่น้อยคือเดือไฟแล้ว
แม่ค้าอันนี้สุกหรือยังแม่ค้านี่ อันนี้สุกหรือยังนี่
สุกแล้ว
กินได้เลยเนาะอันนี้บั่มเหรอวะหรืออัวนี่
เป็นอัว
อันนี้รสชาติต่างกันวะเนาะอันนี้ขายในชิ้นใดฮะ
อันละ10,000 กีบ
เอาแค่นี้ชุดหนึ่งชิมไส้อั่วเมืองวังเวียงพี่น้องครับ
ตัวนี้เป็นอัวเครื่องตัวนี้ว่าเอาอย่างละอันบ่
โดยเอาอย่างละอันโดย ซิมอั่วพี่น้องไส้อั่วนะเราไปตามหาข้าวเหนียวกินกับไส้อั่วพี่น้อง บรรยากาศช่วงนี้นักเดินทางนักท่องเที่ยวจากไทยกับมาเที่ยวหลายครับพี่น้อง มาหลอกในกันด้วยครับที่เมืองวังเวียงครับ แขวงเวียงจันทน์ประเทศลาว อันนี้มาทั่วยังไม่ค้าสินะ
มัดตัว
เอาไปพัดไว้เนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้ขายอะไรฮะ
15,000
15,000 กีบวะ โอ้พี่น้องเอ้ย เอามาซิมก่อนจากชุดหนึ่งเอาชุดหนึ่งไหมค้า ถั่วครับพี่น้องเอาไป พัดนะครับ 15,000 กีบอยู่ที่ประมาณ30 กว่าบาทครับพี่น้อง
โลนึงเสีย
โอ้เอ้ยสบายดี
โดยสวัสดี
โดยสบายดีขายอย่างนอกนี่ฮะ
ขายปิ้งเพิ่ง
ฮะ
ขายปิ้งเพิ่ง
ขายปิ้งผึ้งเนาะ
โดย
แม่ค้าเมืองวังเวียงขายปิ้งผึ้งครับขายเท่าไหร่ฮะ
อันนึง15,000เจ้า
15,000 กีบเนาะ
โดย
เอาเนี่ยชุดหนึ่ง นี่ครับ ปิ้งฮังผึ้งที่เมืองวังเวียงครับพี่น้องครับชุดละ 15,000 กีบครับพี่น้องอาหารลาวอาหารแซ่บครับเอาตัวนี้มันแซ่บเด้อแม่ค้าเด้อ
อ่อนๆเนี่ยเนาะ
<laughs> นี่โดย ได้เลยได้เลย รังผึ้งครับ ขายอยู่หน้าร้าน TK ทัวร์วังเวียงครับพี่น้องครับผมเคยเป็นลูกค้าเป็นขาประจำในการใช้บริการนำเที่ยวที่เมืองวังเวียงครับพี่น้องครับบริการทั้งซักผ้าทั้งมีรถจักรแล้วก็พาไปเที่ยวตามจุดต่างๆในตัวเมืองเวียงพี่น้องครับไปเดินทางมากับมาใช้บริการได้ด้วยครับพี่น้อง ได้เลยครับอาหารธรรมชาติครับ เดี๋ยวเขาอย่างสมเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเลยโดยไปชิมายามเด้อวางซะก่อนเด้อแรงๆพอละ ตลาดนี่เป็นตะย่างขนาดครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นไข่หินครับไข่แผ่นนะ เป็นอาหารธรรมชาติที่ชาวบ้านเพิ่นหามาจากลำแม่น้ำซองครับพี่น้องครับงมเอานะสาววังเวียงขายปลาร้าครับปลาแดกแซ่บด้วยไหมคะเนาะ นี่ครับสาววังเวียงขายปลาแดกพี่น้อง นี่ อันนี้หัวหนึ่งเข้าเนาะไหมคะเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโอ้พี่น้องครับเพิ่นสารแบบ ให้เบิ่งเลยครับพี่น้องเป็นงาน handmade ครับ เอาไปเฮ็ดหัวหนึ่งเข้าแล้วไปเฮ็ดโคมไฟก็ได้เนาะแม่ค้าเนาะอันนี้เนาะ นี่พี่น้องเลย โอ้ตอนปลาแดกก็ได้เนาะพี่น้องเอาไปดื่มกาแฟได้ว่ากาแฟสินะ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับนี่คืออาหารธรรมชาติที่เมืองวังเวียงครับ อันนี้จะเป็นขนมครกพี่น้องเอย บรรยากาศยามเช้าครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาออนทัวร์มาเที่ยวตลาดเช้าครับตลาดเช้าเมืองวังเวียงอยู่ริมแม่น้ำซองเลยพี่น้องครับจะเป็นร้านขายหมักข้าวโพดปิ้งแล้วก็มีซาลาเปาครับร้านนี้พี่น้องครับนี่ครับไปมากินเมนูปิ้งข้าวโพดกันนี่ครับมาซิมเลยครับพี่น้องครับปิ้งให้แบบสดๆเลยพี่น้อง ช่วงนี้ครับที่เมืองวังเวียงครับหนูพุกแล้วก็หนูวายแล้วก็กระหอกลายแห้งพี่น้อง อาหารธรรมชาตินะครับแล้วก็มีพวก เจียข้างข้าวลายครับพี่น้องเอ้ยหนูพุกหน่อยเนาะ
หนูหวาย
หนูวายเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยวังเวียงครับพี่น้องหนูวายหลายๆครับหนูวายกับตัวกระหอกพี่น้อง 2-3 ตัวนะนี่ เอาไปลาบเนาะ ลาบไปก้อยนะ ผักกาดดอกพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีมะกล้วยครับ นี่ครับจะเป็นร้านขายกบห้วยแล้วก็มีพวกเขียดครับร้านนี้นะ กุ้งก็มีครับพี่น้อง
กูก็ยังว่าจีได้ผักมื้อนี้
เขียดเมืองวังเวียงพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ครบที่ผักเมื่อ ลืมครบ
ข้าวจี้พี่น้องข้าวจี้ ข้าวจี้ทาไข่พี่น้องเอ้ยนี่ครับครับอันนี้ขายยังไงไหมค้าครับ
5,000 กีบ
5,000 กีบเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
เอาจากใหม่อ่ะ
ข้าวจี้ชุดละ 5,000 กีบ ประมาณ10 บาท12 บาทบางนี่พี่น้องเอา2ชิ้นไหมคะ เอา2ชิ้นซิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย กินข้าวจี้ครับไส้อั่วพี่น้องอาหารเช้ามื้อนี้นะอันนี้กันไหมคะนี่
แม่นแล้ว
5,000 กีบ ชิ้นละ 5,000 กีบพี่น้องครับอยู่ที่ประมาณ10 บาทวันนี้ครับราคานะที่เมืองไทยเนาะ 6:30 ไปหา 7 โมงครับกำลังดีมาย่างเลาะเบิ่งอาหารนะครับการกินมันไหล ขายชิ้นงัวแล้วก็มีชิ้นหมูแล้วนี่พี่น้อง ซอยจุพี่น้องเอ้ยซอยจุแซ่บ มาขายหอยครับพี่น้อง หอยนาครับหอยนาแล้วก็มีอันนี้จะเป็นหอยนาแล้วก็มีปลาส้มครับปลาส้ม ครับ อันนี้จะเป็นซุปผักครับพี่น้อง ผักกาดดองนะเมนูเป็ด แม่ค้านี่เมนูเจียเนาะ ต้มหรือว่านี่เนาะหรือไม่อย่างคือ สุกแล้ว อั่วเจียเนาะ อันนี้จะเป็นร้านขายอาหารกินซุกครับพี่น้องในตลาดนะ เมนูอาหารกินสุก ไปค้านี่เจียวยังไม่ค้านี่นะ
แจ่วปลาแดกแจ่วมะกอก
เจียวประเดี๋ยวเจียวมะกอกธรรมดาเนาะ
แม่นแล้ว แจ่วบอน
เจียวบัวอันนี้เมนูกบเนาะ ผัดกบใส่มักถั่วพี่น้องตัวนี้นะนี่ครับร้านขายซีนครับซีนหมูซีนงัวครับพี่น้องร้านนี้นะ นี่ครับ โอ้พี่น้องครับปลาได้หลายครับพี่น้องปลาพันธุ์ครับพี่น้อง ราคาปลาพันธุ์ครับพี่น้องนี่ ปลาพันธุ์แล้วก็มีพวกปลาขี้มูกครับพี่น้องนี่ ปลาพันธุ์ปลาขี้มูกปลาเก็ดแล้วก็มีพวกปลารสปลาลาดครับร้านนี้นะ บรรยากาศครับพี่น้องครับช่วงเวลาเกือบ7 โมงครับ อันนี้จะเป็นร้านขายมกไข่ หินแล้วก็มีมกปลาพันธุ์ครับพี่น้อง ไม่ค่าปลาพันธุ์ในขายอะไรไม่ขายนะ เอาคนในมกหนึ่ง หมกปลาพัน10,000 กีบประมาณ20 บาทพี่น้องเอ้ย ร้านขายปลาค่าขนาดพี่น้องบรรยากาศนะ
แม่นล่ะ
ปลาขี้มูกโลละ150,000พี่น้อง 10,000 กีบก็อยู่ที่ประมาณ20 บาทครับพี่น้องต่อมกนะ เอาเด้อพี่น้อง
มาขอนี่สิมีผู้กินนำบ่มึงก่อน
เจอแล้วครับมาคอบายเข้าพี่น้อง จะขายเท่าไรไหมค้าพอค้านี่นะ เอาถุงหนึ่ง พี่น้องครับ
3 ถุง 10
กินบ่เมิด กินบ่เป็นเลยนะหัดกินเลยนะหากกินเป็นพี่น้องเอ้ยมาคอบายเข้าครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บพี่น้องเอ้ยติดใจกินก็ได้ โดยขอบใจเด้อ ตลาดเช้าริมแม่น้ำซอมเมืองวังเวียงครับ
มาเบได้แม่ที่คุยให้นอ
พักอย่างไม่ใหญ่นี่นะ <laughs> พักนอกเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย โอ้โดยขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ร่างกายหนูวายกับกระหอกครับพี่น้องนี่ครับ เอาไปออนไลน์กินแซ่บพี่น้องเมนูนี้นะนี่เด็ดเลยครับ ผักสดครับ นี่ครับ กระหอกตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเป็นขายตัวละ50,000 กีบครับ นี่ครับ อาหารปลาธรรมชาติครับพี่น้อง อาหารก็ได้นี่แหละครับไส้อั่วแล้วก็มีนี่ครับห้างเพิ่งแล้วก็มีข้าวจี้ครับพี่น้องขายในตลาดเช้าเมืองวีนะครับที่เราจะเดินทางไปทางเมืองกาซีครับไปหาเลาะเที่ยวเลาะชมบรรยากาศวิวงามธรรมชาติระหว่างทางพี่น้องครับครับอาหารเช้าของคลิปนี้ครับ อาหารเช้าจากตลาด เช้าเมืองวังเวียงที่ว่ามากินอยู่ ถนนภูเก้าลักครับจุดชมวิวเลยกินทั้งหม่ำทั้งปิ้งกระหอกครับอาหารเสียบระหว่างทางครับพี่น้องนี่ครับ ปิ้งกระหอกกินแก้หนาวครับพี่น้องสาวงามขายระหว่างทางที่พาหอมครับ อั่ว อั่วซี้นงัว เพี้ยเนาะ อั่วเพี้ยซี้นงัวพี่น้องเอ้ยนี่ ชิ้นละ 10,000 กีบ 20 บาท ขายอยู่ตลาดวังเวียงครับ เผ็ด รสชาตินะ บรรยากาศจุดชมวิวยอดภูเก้าหลัก วิวสวยงามแฮงครับพี่น้องครับ อากาศเย็นๆ พี่น้องครับ หลังจากที่กินข้าวแล้วครับ มีแผนจะไปออนทัวร์ที่แขวงไชยบุรีครับ เส้นทางระหว่างที่เราจะไปพี่น้องครับ วิวสวยงามแฮงครับพี่น้องครับ ภูเก้าหลักครับพี่น้องครับ สวิตเซอร์แลนด์เมืองลาวครับ พบกันคลิปหน้าที่ปลายทางเมืองไชยบุรี แขวงไชยบุรี สปป.ลาวครับ